มีคำขอเข้ามานะคะว่าขอท่าบริหารกล้ามเนื้อนะสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหน่อยได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้กิ๊กมีท่าออกกำลังมาฝากกันนะคะอันดับแรกนะคะกิ๊กก็จะให้ทุกท่านนะคะยืนพิงกำแพงนะคะโดยเอาช่วงศีรษะของเรานะคะช่วงท้ายทอยของเรานะคะไปจนถึงช่วงหลังของเราเนี่ยพิงกำแพงไปเลยนะคะจากนั้นเนี่ยให้ทุกท่านนะคะตามองตรงไปด้านหน้าแล้วค่อยๆนะคะเงยหน้าขึ้นมองเพดานนะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้โดยที่การเงยหน้ามองเพดานของเราเนี่ยจะเป็นการสไลด์ตัวท้ายทอยของเราเนี่ยขึ้นไปมองบนเพดานนะคะโดยที่ช่วงท้ายทอยกับช่วงสะบักหลังของเราเนี่ยจะไม่ลอยออกจากกำแพงจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆก้มหน้านะคะลงมาเนาะสไลด์ท้ายทอยของเราก้มหน้าลงมานะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ตามแบบภาพของเราเลยนะโดยที่ตัวท้ายทอยของเราเนี่ยจะไม่ลอยออกจากกำแพงเหมือนกันจากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆสไลด์ท้ายทอยเงยหน้ามองกำแพงใหม่เหมือนเดิมเราจะทำแบบนี้นับเป็น1ครั้งเราจะทำ 10-15 ครั้งต่อเซตนะคะเราจะทำอย่างน้อย3เซตต่อวันค่ะ ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับโรคระบบประสาทนะคะอัมพาตครึ่งซีกพาร์กินสันนะคะหรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ comment ทางด้านล่างเลยนะคะหรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081-972-0514 ค่ะ